คุณผู้ชมคะวันนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่2นะคะสำหรับงานเสวนาปฏิรูปพลังงานนะคะซึ่งได้นำทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหาทางออกเรื่องพลังงานให้กับประเทศ เป็นเวทีที่จัดขึ้นต่อยอดจากครั้งแรกนะคะที่จัดขึ้นเมื่อปลายเดือนที่แล้วบรรยากาศการหารือในวันนี้ใช้เวลาถึง 8 ชั่วโมง แต่ปรากฏว่าก็ยังไร้ข้อสรุปนะคะบรรยากาศดูเหมือนจะเต็มไปด้วยการซักฟอกคนผิดยังไม่มีคำตอบเรื่องของทิศทางพลังงานของประเทศ และอีกหนึ่งสิ่งที่เหมือนกับคราวที่แล้วก็คือมีพระพุทธอิสระเป็นพิธีกรดำเนินรายการกลางเวทีประชุมสัมมนาในวันนี้นะคะและบทบาทดูเหมือนจะเป็นกรรมการห้ามมวย ติดตามจากคุณอังสนาวงศ์เจ๊เซมค่ะที่ดูเรื่องของการประชุมมาตลอด 8 ชั่วโมงค่ะ
แม้จะมีบทเรียนจากเวทีครั้งที่แล้วที่ต้องเสียเวลากว่าครึ่งวันไปกับการถกเถียงประเด็นท่อส่งก๊าซธรรมชาติโดยไร้ข้อสรุป แต่เรื่องนี้กลับเป็นสิ่งที่เครือข่ายภาคประชาชนนำมาใช้เปิดประเด็นสนทนาอีกครั้ง ตัวแทนกลุ่มจับตาปฏิรูปพลังงานไทยเปรียบเทียบความต่างระหว่างอัตราค่าผ่านท่อที่ปตท.เรียกเก็บจากเอกชนรายอื่นกับค่าเช่าท่อที่ปตท.จ่ายให้รัฐ พร้อมกับตั้งคำถามว่าเหมาะสมและเป็นธรรมหรือไม่เพราะทั้งรายรับและรายจ่ายของปตท.ส่วนหนึ่งถูกแปลงเป็นภาระประชาชนผ่านราคาก๊าซหุงต้มและค่าไฟฟ้า
เรื่องท่อมาเนี่ย2 รอบแล้วนะพวกคุณต้องเข้าใจนะแล้วมันก็ไม่ได้ข้อยุติฉันบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาไปฟ้องที่ศาลอย่ามาใช้เวทีนี้สำหรับที่จะทำให้ใครถูกใครผิด
ไม่ต่างจากเวทีครั้งที่แล้วเมื่อเกือบ2 ชั่วโมงของการพูดคุยเรื่องนี้ยังคงไร้ข้อสรุป พระพุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยในฐานะคนกลางดำเนินการเสวนาตัดสินใจยุติประเด็นนี้ วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของกองทุนพลังงานประเภทต่างๆช่องโหว่การบริหารจัดการกองทุนและโครงสร้างราคาน้ำมันคือประเด็นถัดมา ภาคประชาชนเชื่อว่าจะดีกว่าหากยกเลิกหรือโอนภาระนี้ให้เอกชนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำมันในราคาที่ถูกลง ผู้แทนกระทรวงพลังงานยืนยันถึงความโปร่งใสในการบริหารจัดการกองทุนโดยบอกว่าที่ผ่านมาข้อมูลทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อสาธารณะผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงมาตลอด ขณะที่นักวิชาการด้านพลังงานชี้แจงประเด็นที่ภาคประชาชนอ้างว่าพวกเขาต้องใช้ LPG ในราคาที่แพงเพราะ LPG ราคาถูกจากแหล่งผลิตในประเทศถูกโอนสิทธิ์การใช้ให้ปิโตรเคมีเป็นอันดับแรก
LPG มีราคาแพงมากนะครับ เวลานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยประมาณ 900 เหรียญ 1,000 เหรียญสหรัฐต่อตัน แล้วถ้าเราไปอุดหนุน LPG ให้อุตสาหกรรมมาใช้ในราคาถูกๆเนี่ยอันนี้ก็จะยิ่งส่งเสริมให้มีการนำเข้า LPG เพราะฉะนั้นมติคณะรัฐมนตรีก็เลยกำหนดให้อุตสาหกรรมเนี่ยต้องใช้ LPG ในตลาดโลกในราคาตลาดโลก
ศักยภาพพลังงานหมุนเวียนเป็นอีกประเด็นที่ภาคประชาชนให้ความสำคัญ และเป็นหัวข้อหลักที่จะถูกนำมาพูดคุยในเวทีช่วงบ่าย แต่ด้วยบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าทำให้ตัวแทนกลุ่มจับตาปฏิรูปพลังงานไทย เลือกที่จะแยกตัวออกมาเปิดวงคุยกับสื่อมวลชนและผู้ที่สนใจ เพื่อขยายข้อมูลที่ตกหล่น โดยเชื่อว่าปัญหาพลังงานซับซ้อนเกินกว่าจะใช้เวลาไม่กี่นาที อธิบายให้สังคมเข้าใจ
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาเรื่องกองทุนน้ำมันติดลบเนี่ยมันเป็นการนำเสนอที่ยากมาก เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเอาคณิตศาสตร์มาบวกลบคูณหารได้เลย เพราะมันเกี่ยวโยงกันหมดเลย มันเป็นการใช้โครงสร้างที่เราใช้คำว่ามันเป็นวิศวกรรมทางคณิตศาสตร์
ฉันจะให้
ในสองครั้งที่ผ่านมาทีนี้เราจะนำเสนอผลการหารือนี้ยังไงบ้างคะใน
ฟ็อกซิลสรุปแทบจะไม่ออกเลย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราไม่ได้คำตอบ คือไม่ได้ คำถามที่โดนใจผู้ตอบก็เลยตอบตามที่ประเด็นที่ถาม ทั้งที่เราก็มุ่งหวังว่าคำถามนั้นมันน่าจะทำให้ที่ทางพลังงานฟ็อกซิลมันมีคำตอบได้ชัดเจนแล้วเป็นคำตอบของคนทั้งประเทศ แต่เผอิญมันได้กลายเป็นคำตอบ แม้ผู้ตอบพยายามจะตอบก็กลายเป็นคำตอบของคนที่ถาม ไม่ใช่คำตอบของคนทั้งประเทศ มันก็เลยรู้สึกผิดหวังเล็กๆ
และนี่คือข้อสรุปที่ว่าเวทีเสวนาถามตอบเรื่องพลังงานครั้งที่2ได้ชี้ให้เห็นทิศทางพลังงานของประเทศหรือไม่ แม้วันนี้จะยังคงไร้ข้อสรุป แต่คณะทำงานยืนยันจะนำทุกประเด็นที่เกิดขึ้นไปรวบรวมและตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด เพื่อเปิดเผยต่อสาธารณะว่าท้ายที่สุดแล้วอะไรคือข้อเท็จจริงเรื่องพลังงาน พร้อมกับส่งต่อข้อมูลทั้งหมดให้กับคณะเตรียมการปฏิรูป ประกอบการจัดทำเวทีปฏิรูปในประเด็นพลังงาน อังสนาวงษ์เจ๊เซม ThaiPBS รายงาน